คือขุดค้นที่ฐานเสร็จแล้วเนี่ยเอาอิฐพื้นซึ่งน่าจะสร้างในช่วงเวลาเดียวกันกับตัวปรางเนี่ยไปกำหนดอายุ ก็ได้อายุประมาณพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ
รัฐละโว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า มีกษัตริย์หายไปอย่างน้อย สาม รุ่นนะครับ จากภาพนี้เราจะเห็นว่าในช่วงหมุดแรกก็คือรุ่นทวดของสมเด็จพระรามาธิบดี ละโว้แจ้งเกิดแล้วก็เกิดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สวัสดีครับ คนทั่วไปจะจำประวัติศาสตร์ไทยนะครับโดยไล่ลำดับมาจากขอมสุโขทัยแล้วก็อยุธยา ที่จริงในช่วงสมัยสุโขทัยเนี่ยยังมีรัฐอื่นๆที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันกับสุโขทัยด้วย ยกตัวอย่างเช่นสุพรรณบุรีนครศรีธรรมราชและโดยเฉพาะอย่างยิ่งละโว้นะครับที่ผมจะพูดถึงวันนี้ ละโว้เนี่ยเป็นรัฐที่มีกษัตริย์คู่ขนานกับสุโขทัยนี่แหละแล้วก็มีความเจริญของบ้านเมืองใหญ่โตทีเดียวเพียงแต่ว่าเสียดายที่เราไม่ทราบรายนามกษัตริย์เลยทำให้ทุกวันนี้กลายเป็นพื้นที่มืดบอดทางประวัติศาสตร์ ผมตั้งใจที่จะศึกษาละโว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า คู่ขนานกับสุโขทัยมาได้สักพักแล้วล่ะแล้วก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์พิพัฒน์คือผู้ช่วยศาสตราจารย์พิพัฒน์กระแจะจันทร์ซึ่งท่านเนี่ยศึกษาเรื่องนี้มากว่า สิบ ปีแล้วก็มีการขุดค้นหลายๆที่นะครับโดยเพ่งเล็งไปที่ชั้นดินหลังขอมแต่ก่อนอยุธยา อาจารย์พิพัฒน์ได้สรุปข้อมูลที่ได้จากการศึกษาทั้งเอกสารแล้วก็การขุดค้นรวมถึงรูปแบบศิลปกรรมเอาไว้โดยรวมดังนี้
ก่อนหน้าพุทธศตวรรษที่สิบเก้าแล้วกัน เอ่อละโว้เนี่ยหรือลพบุรีที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองและก็วัฒนธรรมของเขมร อย่างน้อยก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าราเชนทรวรมัน เป็นอิสระบ้างอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมืองบ้าง ก็อาจจะเรียกได้ว่าละโว้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหัวเมืองสำคัญเพราะฉะนั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจึงได้ส่งพระราชโอรสมาปกครอง คราวนี้ พอหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือเกิดเมืองอิสระขึ้นมากมาย เจ้าเมืองดั้งเดิมหรือกลุ่มการเมืองที่มีอยู่ก็แยกตัวเป็นอิสระเช่นสุโขทัยสุพรรณเพชรบุรีรวมถึงละโวอะไรเงี้ยก็ต่างส่งทูตไปจีนเพื่อจะไปยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นรัฐอิสระนะ ทั้งในแง่ของการรับรองสิทธิทางการเมืองแล้วก็การเพิ่มพูนความมั่งคั่ง ในกรณีของลพบุรีเนี่ยหรือละโวเนี่ยก็พอแยกตัวเป็นอิสระประมาณสักพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเศษ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่งทูตไปจีนหลายครั้งเพื่อจะไปเอาสินค้าของป่าไปส่งอยู่ภายใต้ระบบบรรณาการอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาด้วยก็คือว่าเกิดศิลปกรรมรูปแบบใหม่ มันก็จะมีทั้งประติมากรรมมีทั้งสถาปัตยกรรมเนี่ยที่ดูออกจะผสมผสานกันระหว่างมหายานกับเถรวาท แล้วก็ในท้ายสุดก็กลายเป็นเถรวาทคืออย่างที่เราเห็นกันพวกกลุ่มพระพุทธรูปแบบอู่ทอง ในเชิงสถาปัตยกรรมก็จะมีตัวอย่างที่สำคัญก็คือที่วัดมหาธาตุซึ่งก็จะมีลักษณะที่มันแตกต่างจากภาษาเขมรที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ย
ปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดอายุเดตติ้งทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ผมทำแล้วแต่ผมทำไม่ได้โดยตรงจากตัวปรางนะ คือขุดค้นที่ฐานเสร็จแล้วเนี่ยเอาอิฐพื้นซึ่งน่าจะสร้างในช่วงเวลาเดียวกันกับตัวปรางเนี่ยไปกำหนดอายุ ก็ได้อายุประมาณพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ก็สอดคล้องกันกับงานของที่รัมบูดเวิร์ดงานของอาจารย์สันติ แล้วก็สอดคล้องกันกับเอกสารจีนที่บอกว่าละโว้เนี่ยส่งทูตไปบรรณาการ
อาจารย์เคย dating พระอู่ทองสองแล้วก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเหมือนกันใช่ไหมครับตอนนั้น
ก็ก็อยู่ด้วยกันแหละครับจริงๆทั้งอู่ทองสองกับอู่ทองสามมันก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้าหรือว่าก่อนหน้าสถาปนาอยุธยาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอู่ทองสองเนี่ยมาก่อนนิดหน่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือค่าอายุเนี่ยมันก็ได้มาจากการเก็บตัวอย่างจากพระสิบสามองค์ไม่ได้แบบทั้งหมดนะซึ่งจริงๆเราควรจะทำทั้งหมดแหละเพื่อจะให้รู้ค่าอายุที่แน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์เชษเคยตั้งข้อสังเกตพระอู่ทองครับว่าเขมรโบราณเนี่ยเป็นพระแบบนั่งสมาธิแต่เป็นพระอู่ทองปุ๊บก็เริ่มเข้าสู่ปางมารวิชัยแล้วก็ให้นั่งบนฐานบัวด้วย การนั่งบนฐานบัวเนี่ยมันก็เหมือนกับรับอิทธิพลมาจากปาละแต่ว่ามาปรับฐานบัวเนี่ยให้มันเป็นบัวเรียบๆแทนที่มันจะเป็นกลีบบัว ก็ชี้ให้เห็นว่า
อืมครับ
ช่างเขาจะพยายามสร้างสรรค์อะไรใหม่ที่ปฏิเสธของเก่าครับ อาจารย์ทำงานโบราณคดีมันเห็นมุมมองอะไรแบบนี้ด้วยไหมครับ
คือผมผมคิดว่า หลังจากเขมร drop ในเชิงของอำนาจวัฒนธรรม ศูนย์กลางใหม่ที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นเนี่ยที่มันเป็นศูนย์กลางทางศาสนาเนี่ยมันก็คือพุกาม เพราะว่าเขมรนี่พระเจ้าชัยวันที่เจ็ดนี่สวรรคตหนึ่งเจ็ดหกศูนย์แต่ว่าฝ่าพุกามจะโดนตีแตกโดยมองโกมันก็ตกมาที่ประมาณพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเศษละเพราะฉะนั้นมันมีช่วงระยะเวลาประมาณเจ็ดสิบปี อ่าเจ็ดสิบปีเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าพุกามเนี่ยมันก็ยังมีความสำคัญใช่ไหมในเชิงของการเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธ
อืม
ซอสที่ใกล้ที่สุดในการอ้างอิงแกนกลางของศาสนาพุทธเนี่ยมันก็คือพุกามดังนั้นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่าสุโขทัยล้านนา รวมถึงละโวอะไรเงี้ยก็ทำพระแบบเดียวกันหมดเลย ก็คือเน้นเรื่องของปางมารวิชัย
อืม
เออผมว่ามันก็อ้างอิงซอสที่ใกล้ที่สุดนั่นแหละก็คือตัวพุกามเป็นหลักใช่ไหมซึ่งพุกามจริงๆเป็นเถรวาทนะมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบมหายาน
ครับ
แบบที่ปาละเป็นอะไรเงี้ยเออแล้วก็สอดคล้องกับว่าในพุกามเองเองก็มีพระจำนวนมากที่เดินทางไปศึกษาศาสนาพุทธแบบเถรวาทที่ลังกาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดลักษณะแบบแบบนี้ขึ้นมา
สิ่งที่อาจารย์พิพัฒน์ได้เล่านะครับก็คือการแจ้งเกิดของรัฐละโว้หลังจากที่ขอมเสื่อมลงแล้วก็ปรากฏหลักฐานก็คือปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วก็รูปแบบศิลปกรรมคือพระอู่ทองหนึ่งซึ่งในขณะนั้นละโวเองก็ดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลจากบ้านเมืองที่เจริญขึ้นทางฝั่งตะวันตกคือพุกาม หลังจากที่แจ้งเกิดแล้วละโวจะเป็นไปอย่างไรลองไปฟังเรื่องราวจากอาจารย์พิพัฒน์กันต่อ
จากการขุดค้นทางโบราณคดีซึ่งมันเป็นช่องโหว่อย่างหนึ่งนะ เดิมทีเนี่ยเราไม่ได้กำหนดอายุมันอย่างละเอียด ก็เมื่อสักสองปีก่อนผมก็เลยต้องขุดค้นแล้วก็กำหนดอายุด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์สิ่งที่ได้คือว่ามันมีช่วงชั้นดินที่เป็นช่วงชั้นตั้งแต่หลังเขมรหรือหลังพระเจ้าชัยวันที่เจ็ดเนี่ย มาจนถึงประมาณก่อนหน้าอยุธยาเนี่ยเป็นชั้นค่อนข้างหนา ประมาณหกสิบเซนติเมตรถึงบางจุดก็อาจจะเกือบถึงหนึ่งเมตรอะไรเงี้ยนะครับของที่โดดเด่นในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วยเครื่องถ้วยราชวงศ์ซ่งตอนปลาย แล้วก็ เครื่องถ้วยในสมัยราชวงศ์หยวนก็จะเป็นเครื่องเคลือบสีเขียวคล้ายๆกับพวกสังคโลก รวมถึงภาชนะดินเผาพื้นเมืองด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเจอในปริมาณที่ที่มากเมื่อเทียบกับในช่วงชั้นของเขมรซึ่งหมายความว่าจำนวนประชากรในตัวลพบุรีเนี่ยช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเราดูจากจำนวนภาชนะแล้วก็เมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยก็ถือว่าลพบุรีมีประชากรสูง
อืม
คราวนี้ในช่วงนั้นอีกเนี่ยถ้าเราไปดูในเอกสารของช่วงราชวงศ์หยวนเนี่ย
ครับ
ชื่อต้าหยวนบันทึกว่าผมจำเป็นคศนะโทษที
ครับ
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เขาก็บอกว่าประชากรในลพบุรีเนี่ยประกอบด้วยเสียนกับพวกละโวหรือละวู
ครับ
ซึ่งละโวเนี่ยก็พูดภาษาหนึ่งก็เข้าใจว่าคงจะเป็นพวกภาษาเขมรแหละ พวกเสียนก็พูดภาษาหนึ่งก็เข้าใจว่าคงเป็นกลุ่มภาษาไทย แล้วก็ประชากรพวกเสียนเนี่ยเยอะมากเอ่อไม่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แต่เขาก็คือเขาก็บอกว่ามันเยอะ ก็นั่นก็หมายความว่าประมาณช่วงกลางคริสตศตวรรษที่สิบสี่ ประชากรทั้งสองกลุ่มเนี่ยระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยอยู่อาศัยในลพบุรีในจำนวนที่ที่มากแล้วก็ผสมผสาน
ถ้าประชากรผสมนี่ไม่รู้ผู้นำรัฐอย่างกษัตริย์เนี่ยจะเป็นเชื้อผสมด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
ตอบยากครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเราดูดูภาษาราชสำนักเนี่ยของอยุธยาเนี่ยโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเราก็เห็นว่าอย่างองค์การแช่งน้ำก็ดีมันก็มีส่วนผสมระหว่างสองสามภาษาด้วยซ้ำไปจริงๆแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าในระดับราชสำนักเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการผลิตวรรณกรรมพวกนี้ใช้ภาษาผสมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งแหละว่าชนชั้นนำก็จะต้องรู้สองภาษาเป็นอย่างน้อย
อาจารย์ผมเปลี่ยนมาที่บรรพบุรุษสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนิดนึงนะครับ ในมุมมองของชาวบ้านเนี่ยเวลาผมทำรายการเนี่ยแล้วคนก็จะคอมเมนต์มาเนี่ยผมจับคอมเมนต์ว่าบรรพบุรุษของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสาม
ครับ อืม
สามที่มา ที่มาแรกเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าก็คือราชวงศ์ละโวนั่นแหละสืบมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมีลูกมีหลานต่อมาแล้วก็ท้ายที่สุดเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งอันนี้คือมุมที่หนึ่ง มุมที่สองเนี่ยจะมีคนเชื่อในทำนองว่าคนไทยที่อพยพมาจากตอนบนน่ะลงมาตอนล่างก็มาที่สุโขทัยแล้วก็มาปะทะสังสรรค์กับที่ละโวก็ทำให้ละโวเนี่ยเกิดเป็นกลุ่มคล้ายๆว่าราชวงศ์ใหม่จะเรียกแบบนั้นก็ได้ซึ่งเป็น
อ่าครับ อืม
ปู่เป็นพ่อของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนี่คือมุมที่สอง
ครับ ครับ
มุมที่สามนี่ก็จะหวือหวาสักนิดจะเป็นคนที่ชอบเรื่องขอมเขมร พูดในลักษณะว่า ราชวงศ์เขมรโบราณเนี่ยถูกปราบแล้วก็ต้องอพยพมาที่ละโวท้ายที่สุดก็มาตั้งเป็นอโยธยา
อ่าครับ
อาจารย์ฟังสาม scenario เนี่ยครับ อาจารย์รู้สึกยังไง
คือ ข้อมูลเนี่ยมัน การตีความดีกว่ามันมาจากชุดของการใช้ข้อมูลที่ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ความเชื่อที่แต่ละคนมีนะ ถามว่าผิดไหมถ้าจะบอกว่าอพยพมาจากทางเหนือเป็นตัวแทนของกลุ่มตระกูลไทย ก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันก็มีข้อมูลที่เราก็จะเห็นชัดจากในคำให้การชาวกรุงเก่าอย่างเงี้ย จะบอกว่ามาจากทางเขมรก็ก็ไม่ผิดอีกเพราะว่ามันก็จะมีอย่างพวกพงศาวดารทางเขมรเองใช่ไหมก็จะพูดทำนองเหมือนกับว่าเออจริงๆก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นเครือญาติกันนะแล้วก็มีการส่งเจ้าสายเทวดาใช่ไหมไป แล้วก็ถูกฆ่าตายแล้วก็เลยต้องส่งกองทัพของราเมศวรไปปราบหรือไปจัดการอะไรเงี้ย
อืม
เออหรือจะบอกว่าเป็นละโวก็ได้แต่ละโวนี่มันก็จะเป็นการตีความโดยการอนุมานจากตัวพงศาวดารใช่ไหมว่าพอกุหลวงพะงั่วจะมายึดอำนาจใช่ไหมราเมศวรก็เลยต้องกลับไปอยู่ลพบุรีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างมันก็มีความเป็นไปได้ด้วยด้วยกันทั้งคู่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองความน่าเชื่อถือของตัวหลักฐานอยู่ในระดับหรือลักษณะแบบไหน คือคือจนกว่าเราจะมีหลักฐานใหม่ฮะเราถึงสามารถนำไปสู่การฟันธงได้เพราะฉะนั้นคืออยากให้มองอย่างนี้ว่ามันก็เป็น อาจจะได้เป็นเป็นของเล่นทางปัญญานะหรือเป็นแบบฝึกหัดทางประวัติศาสตร์
อืม
ให้เราได้คิดกับมันอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ยึดติดนะแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันแต่ถ้าเราแบบไปยึดติดแล้วก็เชื่อนะว่าอันนี้คือเรื่องเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันก็จะนำไปสู่เขาเรียกอะไรนะการโต้เถียงคนอื่นด้วยความรุนแรงก็ซ้ำไป
จะทำให้ละโวในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้ากระจ่างขึ้นในอนาคตควรจะต้องทำอะไรต่อครับ
สิ่งสิ่งที่น่าทำผมว่าคือหนึ่งก็คือการทบทวนรายงานการขุดค้นทั้งหมดที่ผ่านมา เราต้องการจะรู้ว่า identity หรืออัตลักษณ์ความเป็นละโว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยมันมีลักษณะเด่นแบบไหนอย่างไรใช่ไหมซึ่งมันอาจจะมองผ่านภาชนะดินเผาอาจจะมองผ่านโบราณวัตถุอะไรอื่นๆที่เราเห็นซึ่งเวลาเรามองโบราณวัตถุพวกนี้มันก็จะเห็นเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ช่วงเวลานี้จริงๆมันมีการค้ากับจีนเยอะนั้นเราจะเห็นการเกิดขึ้นของชนชั้นและก็การค้าผ่านปริมาณเครื่องถ้วย
อืม
ช่วยทำให้เราเข้าใจว่าทำไมละโว้ถึงได้กลายมาเป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญแห่งหนึ่ง สิ่งที่สองที่น่าทำในอนาคต จริงๆมันจะมีเอกสารในช่วงราชวงศ์ซ่งอีกจำนวนหนึ่งซึ่งมันยังไม่ได้ถูกแปลควรจะแปลมันมากขึ้น อย่างที่สามผมคิดว่า หลีจากการศึกษาละโว้ภายใต้บริบทอยุธยาแต่ว่าให้ความสำคัญกับละโว้ในฐานะที่เป็นแกนกลางของตัวประวัติศาสตร์เองเพราะว่าบางทีเนี่ย ปลายทางในใจของเราอยู่ที่อยุธยาเนี่ยเวลาการเขียนละโว้เนี่ยเออมันก็เลยเหมือนกับเขียนแค่ว่านี่แหละมันพัฒนาการมาอย่างนี้เห็นไหมมันรวมไปเป็นอยุธยาในที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ลง detail ไงฮะของละโว้ที่มันชัดเจน แล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์นะในการกำหนดอายุอะไรเงี้ย
ครับ
ก็น่าจะใช้กับมันให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เสน่ห์ของการศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะนี่มันลดลงนะ
การปรากฏหลักฐานวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วก็พระพุทธรูปอู่ทองหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีความสำคัญนะครับ คือเป็นการยืนยันตัวตนของรัฐละโว แล้วก็มีผู้ปกครองที่เป็นกษัตริย์แน่ๆน่าเสียดายที่ว่าไม่ปรากฏรายพระนาม ถ้าจะจินตนาการให้ง่ายเนี่ยก็อาจจะปักหมุดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเทียบกันกับกษัตริย์สุโขทัยซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนรามคำแหงพญาเรือไทยและก็พญาลิไทยเป็นต้น สมเด็จพระรามาธิบดีจะอยู่ร่วมสมัยกับพญาลิไทยเพราะฉะนั้นผมจะสมมุติย้ำนะครับว่าสมมุติพ่อแล้วก็ปู่แล้วก็ทวดของท่านก็คือพระบิดาพระอัยกาพระชนกอัยกาเนี่ยก็จะอยู่ร่วมสมัยกันกับพญาเรือไทยพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จากภาพนี้เราจะเห็นว่าในช่วงหมุดแรกก็คือรุ่นทวดของสมเด็จพระรามาธิบดี ละโวแจ้งเกิดแล้วก็เกิดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีการนำคติบูชาพระธาตุที่อาจจะได้มาจากมอญพุกามแล้วก็หริภุญชัยเนี่ยมาแปลงให้เข้ากับขนบของขอมคือเป็นปราสาทขอมนั่นแหละแต่แปลงให้เป็นปรางพระธาตุ ขณะเดียวกันก็เกิดพระพิมพ์แล้วก็พระพุทธรูปพระพิมพ์ก็ยกตัวอย่างเช่นพระหูยานพระร่วงเป็นต้นซึ่งมีรูปแบบศิลปกรรมที่พอเทียบได้กับหริภุญชัยส่วนพระพุทธรูปเช่นกันนะครับพระอู่ทองหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าพ้นจากขอมแล้ว ในช่วงนั้นรัฐละโวขยายตัวขณะเดียวกันก็อาจจะเริ่มติดต่อกับลังกาด้วยก็เป็นไปได้ แต่เดิมเนี่ยพอขอมเสื่อมเราจะจำแค่ว่าสุโขทัยแจ้งเกิดแต่ว่าคลิปนี้อยากจะชี้ให้เห็นว่านอกจากสุโขทัยแจ้งเกิดรัฐละโว้ก็แจ้งเกิดด้วย แล้วก็ในช่วงแรกก็เหมือนจะได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมมอญเอามาสวมกับขนบขอมที่มีอยู่เดิม ละโว้นะครับขยายตัวในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบเก้าก็คือจะตรงกับปู่แล้วก็พ่อของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แล้วก็คงจะเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่มีความเจริญพอสมควรมีการค้าขายในช่วงนั้นประชากรเป็นแบบผสมนะครับมีทั้งหลอแล้วก็เสียม จนกระทั่งท้ายที่สุด พอไปถึงในรุ่นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระองค์ก็ตัดสินพระทัยนะครับย้ายไปประทับที่อยุธยา คลิปนี้พยายามที่จะส่องไฟไปที่รัฐละโว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้ามีกษัตริย์หายไปอย่างน้อยสามรุ่นนะครับ สามรุ่นก็คือรุ่นทวดรุ่นปู่แล้วก็รุ่นพ่อของสมเด็จพระรามาธิบดี เรายังไม่มีรายนามกษัตริย์ในช่วงสามรุ่นนี้แต่เราพอที่จะทราบหลักฐานศิลปกรรมหลักฐานจากการขุดค้นแล้วก็เอกสารจีนที่พอมีอยู่บ้าง เราพยายามนำหลักฐานเหล่านี้นะครับมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็ให้ภาพของรัฐละโว้รวมถึงบรรพบุรุษของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งว่าพระองค์น่าจะเสด็จมาจากไหน คือคำถามนี้มันเคยมีความสงสัยอยู่แล้วแต่เป็นตำนานพระเจ้าอู่ทองแต่ว่าอันนี้เราเข้าอีกมุมหนึ่งนะครับไม่ได้เข้าที่ตำนานเข้าจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราพยายามที่จะบีบหลักฐาน ในภาคสังคมนะครับบีบให้แคบเข้ามาสู่ภาพของสถาบันกษัตริย์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นของละโวก่อนที่จะถูกสืบทอดไปเป็นอยุธยา คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออาจจะเป็นในส่วนของกษัตริย์ก็ได้หรืออาจจะเป็นส่วนของสังคมก็ได้แต่ขอให้เป็นละโวนะครับในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้าร่วมสมัยกันกับสุโขทัยหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลด้านอื่นๆที่ร่วมสมัยกับช่วงเวลานี้ก็แลกเปลี่ยนกันมาได้